ไม่มี ตัวเช็คดูครับตัวเช็คดู
เฮ้ยมันซ่อมกำแพงมันซ่อมกำแพง มันสร้างกำแพง
ซ้ายมือข้างนอกเอาคุณโน้นยิงหน่อยคุณโน้นยิงหน่อย โดนไหมโดนไหม คุณโน้นยิงหน่อยซ้ายซ้ายซ้ายข้างนอกอะ
ประตูไม่แตกอีประตูคงกระพัน
ตายไหมคุณโน้นตัวซ้ายตายไหม คุณโน้นไม่ไปไหนวะ
หายไปแล้วหายไปแล้วหาไม่เจอ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
หาไม่เจอหา
เอ้ย ทำไมต้องแหลกด้วยเนี่ย
ตายหนึ่งตายหนึ่งแบ็คทีอ๋อไอ้แบ็คนี่เอง
มีอีกข้างบ้านคุณเปา อ๋อไอ้บ้านชานี่หว่า
ชัดแล้ว
น่าจะตายเอาไม่ตาย
ตายตายขอบตาย
สวยสวย
คุณเปาคุณเปาต้องมาเล่นตรงนี้ผมคนนึง
เฮ้ย เนี่ยผมเล่นเนี่ยตรงนี้ได้อยู่เนี่ย
ตายตายตาย
ตายหนึ่งโทนี่
เอาทำไมกูยิงใครไม่ตายเลยวะเหรอ เฮ้ยหอกลางหอกลาง
ตาย
สวย
ดูซ้ายผมด้วย
เข้ามาเลยครับทุกคน
เฮ้ยทำไมผมยิง RPG มันไม่ระเบิดวะเอ้ยพี่ตีเอา RPG ให้หน่อยดิพี่
พี่วิ่งมาไกลโลดแล้วโทษ เดี๋ยวตายแล้วเดี๋ยวไปเอาให้ใหม่
ใครเข้ามาใครเข้ามามาเล่นหอนี่หน่อยดิได้ทั้งบ้านเลยจริง
ตายแบ็คที
ตายหนึ่ง
เอ้าอะไรกันวะ
แบล็คแพนเตอร์ เอ้ยไม่ใช่ดิปิงปองสโนว์
เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กกัน
ฝาก RPG ให้หน่อยครับ
ตั้งเตียงไว้บ้างก็
เอา
ลุงโทนี่
ยับเยินตอนนี้ยับเยิน
เออณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์ลงโดดลงตรงนี้ลงอ่ะแล้วไปเล่นป้อมกลางได้ไหม
ป้อมกลางเหรอได้การให้หน่อยการให้หน่อยการให้หน่อย
เอากำแพง
อ่า
เชียเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยขวา เออน่ะยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
ไปต้องไปเล่นป้อมนี้ต้องไปเล่นป้อมซ้ายล่าง เอ้ยต้องไปเล่นป้อมหน้ากลาง
เตรียมล็อกยิงกันไว้
ไม่งั้น ป้อมนั้นใหญ่สุดป้อมนั้นใหญ่สุดเอ้ยสูงอยู่ ตายหนึ่ง
สวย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 
ไม่ณเดชน์ต้องโดดลงไปครับต้องโดดลง
มีข้างล่างอีกตัวเดี๋ยว
ตายหนึ่ง
มีข้างล่างอีกตัว ไอ้เหี้ย
บอกแล้วต้องไปแยกป้อมกัน
เดี๋ ยว
จะตายครับขอเป็นคน
ตายช็อป เฮ้ยบ้านช็อปเนี่ย
ขาเจ็บขาเจ็บ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมเอา RPG มานะผมตายละ
เอามาเลยเอามาเลย
เอ้ยผมขอคนนึงดิกระโดดไปเล่นป้อมเล็กอะตรงกลางข้างหน้ามันเป็นป้อมสูงสุดอะมันเห็นทุกป้อมเลยอะ ไปเล่นได้หน่อย
ผมเห็นเหมือนมีประตูนะระวังด้วย
ไม่มีไม่ใช่หรอ
เฮ้ยเข้าได้เปาตรงนี้เข้าได้
ฮะ
บ้านขวาบ้านขวา ชิดกำแพงเข้าได้
มันโดดลงไปตัวนึงอ่ะตรงป้อมเล็กอ่ะ
ทำไมมันวาร์ปวะ
ล็อกว่ะ
เข้าได้ไงวะตุ้ย
ติดวิ่งติดกำแพงอ่ะประตูเข้ามาก็ตันเปาเข้ามาก็ตันอยู่ดี
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ข้างล่างเหรอคนคิด
ใช่อยู่หอ
เอาเหี้ยตายวะ
หน้าพี่จีอยู่กระเป๋าใครอะปักกระเป๋า
ทำไมบ้านมันแหลกจังวะ
ใช่ไหมผมโคตรผมค้างเลยหอกลางหอกลางหอกลาง
ไม่ใช่ยิงมันไปเยอะมากแต่มันไม่ตายอ่ะแล้วแม่งสวนกูได้เฉยเลย
ใช่ก็ที่พี่ร้องเมื่อกี้แหละ
ยิงยิงยิงเลยยิงเลย
เน็ตมาเน็ตมา โอ้ยเฮียแม่งทุบทิ้งหมดเลยเนี่ย
ไม่ต้องรีบร้อนนะเล่นไปเรื่อยๆก็ได้ครับ
อุ้ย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 
ฟองอะไรไม่เยอะ
แก๊สอะไรวะ
ยืดเวลาไปเรื่อย
แก๊สอะไรวะทำไมวิ่งไม่ได้วะ
แก๊สกระปุก
งั้นเราเข้าบ้านหลังเดียวเขาไหมยึดธง
ทุ่มบ้านใหญ่เหรอ
เฮียตาแจ้งเลยกู
ทุกบ้านกลางครับ
ตรงนั้นขึ้นได้เหรอคุณฮะ
ได้มีนะได้มีนะ
ไอ้เหี้ย
แล้วเราจอด
ใกล้ๆแล้วครับ
ขยับเข้าบ้านมาอีกนิดนึงจากจุดเดิม
ตายตายชอบตาย มาเติมกันหน่อยครับ เฮ้ยมันทุบอะไรอ่ะ ตายไหมตัวทุบตายไหม
ตายตายตาย
เฮ้ยเปาเห็นศพผมปะดูเนี่ยมันมีลูกมัน
ตายลุงโทนี่ตาย
บ้านใครพี่
อ้าวอีกแล้วมีคนไปบ้านมันอีกแล้วไอ้เอ็กแน่นอนส่ง
โดนไม่เรื่องนะ ระวัง
เฮ้ยคุณเปาซ้ายมือซ้ายมือ
แล้วกล่องอยู่นอกบ้านอ่ะ ล็อกคนเล็กได้ไหม
เฮ้ย warp หายไปแล้วอะ
ตายไหมตายไหม
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ไอ้เหี้ยยิงแม่งตั้งเยอะมันไม่ตายวะ
ตายนะ มัน warp ครับมัน warp
เออมัน warp หาย
มาเติมเด้อมาเติมเด้อข้างในเด้อ
ยิงยิงยิง เออ
มีนัดเดียวไม่ใช่หรอกพี่เล็งนะ
พี่ตียังเล่นบ้านหลังนั้นใช่ไหม
มีนัดเดียว
เดี๋ยวต้องขึ้นมาเล่นบ้านพี่ตีครับเดี๋ยวผมมาตั้งใจจะไปหลายรอบแล้วผมไป
หน้ามีหน้ามีแบบหน้าระวังตรงนี้มี ตายอีก
ตรงศพผมตรงศพผม
มันโดนตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
มันทุบอีกแล้ว
ไอ้กล่องผมนอกบ้านล็อกตัวเลขนะ
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดโอ้นี่หนูก็แหลกเกินลูก
น่าจะได้นะพี่บอลเพราะไม่ได้อยู่ในบ้าน
ขึ้นหอแล้วโดดเข้าไปในบ้านได้เลย
ใช่ครับ
มีคนวิ่งออกมาทางผมตัวนึง
หอทิ้ง
ตายตายตายช็อป
ตัวมันหวาว่ะ
เกาะหายไปไหนอะ
คุณตีเห็นปะวิ่งออกมาทางคุณตีอะ
ข้างล่างอยู่ในรถข้างล่างเนี่ย
ไม่มีเลยพี่
เนี่ยวิ่งอยู่ของผม
สุดเลยล่างสุดเลย
ไกลจาก
ตายไหม
โดนยิงว่ะ RPG ตกนะ
ตัวลงอีกตัวนึงคุณตีหลังคุณตีเลยหลังคุณตีเนาะ
ตรงไหน
ตาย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  ตรงผมอีกตัวคุณตี เยอะเยอะเยอะ โอ้โหหนูก็แหลกเกินมาซื้อไอ้เหี้ยมันจะดึงอะไรกัน
สองลูกสองลูกพี่
เราอยู่ไหนวะ
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงแต่หามันไม่เจอ
ใกล้บอสปะ
น่าจะใกล้ๆดูบ้านด้วยนะครับ
มาก
พี่ตีระวังนะตรงนี้โดนยิงพี่ตี
เออเลดเหรอ อ๋อนู่นนู่นน่าจะเข่าฝั่งนู้น
ไหนวะ
ไม่เห็นตัวแต่น่าจะเป็นบนเนินอะ
ผมได้ยินเสียงเว้ยแต่ผมหามันไม่เจอ
เออผมก็ได้ยินเสียงเออเจอแล้วเจอแล้วอยู่ในพุ่มตายปะ
ทุบบ้านนี่คือทุบแบบไม่ให้ของเลยเหรอ
ตาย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  ซีโม่ เหมือนจะเจอตัวบาเลตวะ
กระทืบมันกระทืบมัน
ลุมมันลุมมัน
ลุมล้าน ฆ่ามัน
มีตัวโดดล้มลงอ่ะใครอ่ะเราปะ กลางบ้านมันเลย
ต่อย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 
โดนอุ้ยผมตาย
เอียงเอียง
อุ้ย
ยังลอยได้เลย
ยกมันไปตั้งหลายทีไม่ตาย
ใส่เกาะ
เอาไง
เฮ้ยลงมาภาคพื้นสองตัวเลยวะ
แบ็คพุซี่ไอตัวที่เราลุมต่อยเมื่อกี้มันตายแล้วโห
ตายเหรอ
ตายแล้วตายแล้วผมฆ่ามันได้
ไปเล่นไปเล่นไปเอาสนุกช่างมัน
ตัววิ่งขึ้นไปเขา
ผมก็ตายแล้วเหมือนกันครับ
สองตัว
เราต้องขยันเป็นที่ถกเถียงบ้าง เราเป็นคนดีเกินไปเรามีแต่ผู้ถูกกระทำ
ที่เรามีเสียงเตียงว่ะ งั้นเดี๋ยว ทุบในที่บ้านรอเลยไหม
นี่บ้าดิเดี๋ยวเขายังไม่มาเลยจะไปทุบ
ทุบไปเลยไม่เป็นไร
ผมเข้าหลังสองตัวนี้ให้
อยู่ฝั่งนั้นบอสระวัง
พี่กาไม่ขึ้นไปเก็บของเลยอ่ะ
อ้าวคุณวิสกี้นี่ฝั่งวิสกี้มีตัวอ่ะ
คิดว่าจะมีคนมาก็เลยไม่ได้สร้างบันไดไว้
ระหว่างเราอะ
ระหว่างเราสองคนนะเหรอ
สองคนเลย
ไอ้นี่ป่ะไอ้ของเล่นกีฬากรป่ะ
ตายตายหนึ่งลงโทนี่ไอ้บาเลตตายมีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึง
สวยสวย
ใครดูจอผม
ตายไหม
เจอ
เดี๋ยวดิรอดิ รอดิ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  หน่อยเดียวบอกว่าถึงแล้วเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยอยู่สูงไป
พี่ตี
โอเคโอเคมาเก็บเก็บ
มันมีสไนยิงมานะ
โอเคโอเคผมเก็บปืนแล้ว อันนี้อะไรใครยิงอ่ะมันยิงเหรอข้างนอกอ่ะ
เมื่อกี้เราโดนใบเหลืองกันกี่คนอ่ะ
ไม่โดนเราไม่โดนเราไม่โดน
เราไม่ได้โดนทีมมันโดนครับ
ไอสัตว์นัดเดียว
เอาทีนี้หน้าบ้านมีใครอยู่ไหมเนี่ย
ไม่น่าจะ
ผมเพิ่งตายไป
ตายไปแล้ว
มีพี่บอลพี่บอลอยู่หน้าบ้าน
โอ๊ยไอ้เหี้ยมันดักเตียงผมว่ะ
เดี๋ยวผมเอาเซ็ตไข่เก็บก่อน เดี๋ยวขอเดี๋ยวกูจะตั้งเตียงเดี๋ยวไปช่วยก่อนก็ได้บันหน้าอยู่ไหนวะเมื่อกี้
อยู่ตรง
สร้างเตียงก่อนวะ
พุ่มเขียวเขียว มันน่าจะกำลังจะทุบอยู่ครับ มันน่าจะ
แล้วเหรอ
เมื่อกี้มาเอาปืนของผมได้นะข้างหลัง
อ่ะมันทุบแล้วคุณปอ
มันวิ่งเข้าบ้านแล้วมันวิ่งเข้าบ้านแล้ว
ตาย
เข้าบ้านไปตัวนึง
ไอ้เทียไม่มีฟินิกเทียชุบให้วะบอส
มา ที่พื้นที่พื้น
มันยิงไล่ตูดผมมาแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
เด่นหน้าบ้านมัน
เห็นแล้ว ตายตายตาย เพื่อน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 
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ
จะพูดขนาดนี้แล้วยิงนี่ไม่ไหวแล้วนะ มีสโมกด้วยเฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลังอะฝั่งบานาน่ามองไปทิศบ้านมันทิศเหนือ หรือของเราวะ
มีของใคร
มี
ตรงสโมกตรงสโมกตรงสโมก
หน้าบ้านออกหน้าบ้านออกตัวนึงซ้ายมือ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วล่ะกู
เฮ้ยวิ่งไปไหนวะน่ะ
แล้ว
เฮ้ย
ตายตายตายล็อกกี้
เปาส่งชื่อข้า มองไปกำแพง
แต่เหมือนไม่เห็นอ๋อมีเอานี่ไปเล่นกัน
มีคนชาร์จผมตัวนึง
ไปไปไป เฮ้ย
อ่อนครับคุณเปามันอ่อน
เล่นไหมเล่นคุณเล่นอยู่ครบอยู่นี่แล้วกันแต่ผมมา
เอาหายตัวหาย
สองตัวสองตัว
เอาไปตายอ่ะตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
สวย
ไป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  ย
ชิบหายแล้วมันเจอเตียงกูแล้ว
ฮะอีกแล้วเหรอ
ไหนอีกแล้วเหรอ
ทำไมมันบ่อยอย่างวะ
เกิดมา มันอยู่ตรงเตียงพอดีเลยไม่รู้มันเห็นเตียงป่ะน่าจะเห็นแล้วล่ะ
มันวิ่งไปขวาบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เตียงผ่าตัดมั้ง
อันนี้เรายิงหรือมัน
ตรงนี้ยังไม่มีเสียงนะ
ซ้ายมือข้างบนนั่นน่ะคุณตีเมื่อกี้นี้ผมได้ยิน เปิดประตูคุณตีมันออกมาสองตัวสองตัวสองตัวปิดเปิดประตู
ตายคู่ตายคู่
ตรงผมก็ตาย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตายคู่ตายคู่
สวยสวยสวยเข้าบ้านได้ไหม ระวังหลังด้วยเหมือนหลังจะเข้าตัวหนึ่ง
ล็อกประตูนะ
เอาได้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 ครับ
ณเดชน์มีปืนไหมครับผม
มี
ยิงให้หน่อย
ตรงไหนตรงไหน
ตามมันอยู่เนี่ยตรงชื่อผมเลย
โอเคโอเค
เห็นปะ
ตายตายตาย
ครับสวยครับ
อันนี้ใครยิง
มัน
ในบ้านในบ้านในบ้าน
โอเคโอเค
ฝั่งซ้ายดูไว้นะผม
ซ้ายซ้ายซ้าย ข้างบนกระด้ง
บนเหรอ
สามล็อกสามล็อก
สวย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  มารอกันหน่อยมารอดันหน่อยครับ
เฮ้ย โดนอะไร
ปืนมีนะแต่เหลือ5 นัดที่พื้นที่พื้น แป๊บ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  ผมขอตะขบได้ไหม
ได้ครับ
ผมขอเอาไว้เอาไว้ขบ
วางจัง
ตาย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 
เฮ้ยมีสโคปตายเฉย
อันนี้หลังเข้าหรือเปล่าวิกกี้
เฮ้ยเขาเอาไว้เรา
สองล็อก
สอง
มันเปิด
สวย
มันเปิดมันเปิด
ชื่อบังวะ
โอ้
ล็อกเลยเหรอเอาแอบไว้ดิ
ดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป
เมื่อกี้เหลือล็อกสุดท้ายแล้วนะแต่ไม่มีคนอยู่กับผม
หน้าประตูเหรอ
ชอบเลย ไป
ประตูเปิดประตูเปิด
เมื่อกี้อีกล็อกเดียวคือเข้าได้แล้วเมื่อกี้ แล้วมันเดินเข้ามาปิดประตูแบบโง่ๆเลยโดยที่แม่งไม่เห็นผมเลยแต่ผมพักปืนไม่เห็น
เข้าไปแล้วใครวะวัดสันวัดสันนั่นอยู่
ไปดันเข้าไปดันเข้าไป
นั่นหน่อยนั่นหน่อยนั่นหน่อย
นั่ง back up อะ ดึงชุดไข่แล้วก็ออกมาก็ได้
ไม่ต้องเข้าไปแล้วก็อยู่ข้างในนะครับไม่ต้องออก
นอนดักเลย
นั่นแหละนั่นแหละวัดสันขวามือนั่นแหละ ขวามือน่ะ ไอ้ที่เอาอะ
หน้าบ้านของเราหมดเลยหน้าบ้านของเราหมดเลยหน้าบ้านของเราหมดเลยหน้าบ้านเพื่อนหมดเลย
ปืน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  เมื่อกี้ปืน
สวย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 
ที่ไหนวะ
ดันเข้ามาดันเข้ามา
อะไรนะเปิดได้แล้วเข้าไปได้แล้ว
มาดันเข้ามาแล้วดันเข้ามาแล้ว มันมาวิกกี้ ตายมัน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 ใส่ล็อกมันใส่ล็อกมันใส่ล็อกมันใส่ล็อก
ทำไมรีมูฟล็อกได้อะ
มันใส่แล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็วๆเข้ามาเลยเข้ามา
ไฟฟ้า
เข้ามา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 
อ๋อเอาไข่หมดแล้วพี่บอล
มันอยู่หน้ามันอยู่หน้ามันปิดไปแล้ว
ล็อกแล้ว
ดักรอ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 
กระเป๋าสุดท้ายนะครับ
เดี๋ยวมันเปิดนะคุณคิดเดี๋ยวมันจะเปิดมันจะไม่เปิด
อยู่ในคาดเดียวปะ
ใช่ใช่
โอ้เมื่อกี้เสียดาย แต่ก็เมื่อกี้เห็นปืนแล้วแหละ
ปืนมาใหม่เลยบอส
ว่ามันจะออกไง
ฮะเอามาเอาเหรอ
ไม่ผมควักปืนไม่ขึ้นเลยพี่อุ้ยเมื่อกี้
รอประตูหนีบประตูหนีบ
ประตูไม่หนีบแล้วควักประตูไม่ควักปืนไม่ขึ้น
เดี๋ยววะ
เช็คปืนแป๊บเช็คปืนแป๊บ อุ้ยโดนใครวะ
โอ้ลักษณะไหนแล้ว
โอ้ยโดน
อยู่ดิในนั้นออกมา
ไม่นั่งคาดเดียวอ่ะเปา
ไปอยู่ในนั้นเข้าไปอีกคนนึงเข้าไปอีกคนนึง
โอเคโอเค
คุณดูนะเดี๋ยวผมดูฝั่งนี้
โอเค
แล้วไงยิง
ตายไหมตายไหม สวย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  อีกตัวอีกตัวอีกตัวหน้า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 ซ้ายยิงโดนเพื่อน ไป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 
คิดมองข้างนอก
ปิดห้องนอกเลย
ปิดประตูหน่อยก็ได้มั้งประตูน่ะ
เฮียกระสุนหมด ตาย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 ผมเจ็บวะ เดี๋ยวมีว่าออกมาอีกนะ
เดี๋ยวผมไปดักไหนให้
ผมว่าสั่นพี่ว่าเตียงมันไอ้นี่ไปไหม
มันมีพุ่มอยู่พี่ตรงนั้นนะ
อ๋อ โอ้โหเสียดาย
เจอ
โอ้ยเฮียก็ชิดเกินไอสัตว์ มีอีกตัว อุ้ยเอ้า มันต้องมีคนโคบข้างนอกอะทางเนี้ย
ครับผมแล้วก็รอบนี้นะครับผมไป raid รอบแรกนะฮะมันไม่แตกครับผมเพราะว่าตอนแรกอะเราทลายกำแพงเข้าไปแล้วนะฮะ ฝั่งหนึ่งแล้วมันมี tower ที่เอาไว้สำหรับเล่นคุมครบในบ้านอะแต่ว่าเขาได้เขาเรียกอะไรอะเขาทำลายทิ้งนะฮะซึ่งมันก็ผิดกฎนะ แล้วเขาก็โดนใบเหลืองไปแล้วก็อันนี้เป็นคลิปต่อ raid อีกรอบหนึ่งฮะ
จากไหนจากไหน
คุณปอต้องมาไข่
ไม่เห็นวะ ตาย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 เฮ้ย
ตายหนึ่ง
สวย
C4 แปะบ้านไม่ได้
เอ้ยก็ C4 แปะเลยไม่ได้
เออก็ C4 แปะไปเลยอุ้ยหลังเข้าหลังเข้าคุณเปายิงหน่อย ทางคุณเปาอ่ะเออ
ไม่มีผมไม่มีเสียงปืน
ผมได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้เนี่ย
บอส
ไม่มันไม่ได้หลังเข้ามันโดดลงมาทั้งหมด
บอส
มาแล้วบอสมาแล้วบอสสัน
ตายแล้วล่ะผมน่าจะตายแล้วล่ะพี่
โอ้โห ระเบิดร่วง
คุณเปากระสุนเหลือปะ Barrett อ่ะ
น่าจะพอมีอยู่มั้งครับต้องลองดูในกล่อง
โอเคโอเค
ที่รถมี2แม็กนะ
พิกกี้ รอโค้ชผมได้ไหม
ได้เลย
ผมจะเปิดทางเข้าเพิ่มก่อน
ออกมาแล้วออกมาแล้ว วิ่งไปทาง snowman ตัวนึง
เฮ้ยมาโต้เลย
ทาง snowman ตัวนึง ตายตาย snowman ตายไอ้ตรง snowman ตาย
snowman ตาย
เอาเฮ้ยเอ้ยกูไม่มี fame point ไขอีกไอ้สัตว์เอ้ยกูเพิ่งตายแตกเมื่อกี้
ยิงเพื่อนเลยยิงเพื่อนเลย500ไม่เป็นไร
เพื่อนก็ไม่มีเหมือนกัน
เพื่อนเสียจังหวะ
เป๋าพี่มี fame point เป๋า
พี่อยู่ไหนอะ
กำลังขับมอเตอร์ไซค์ไปครับ
เฮ้ยมันมาไล่เก็บของหน้ารั้วแตกเต็มเลย
แดงรั้วแตกอยู่ครับ
ใครอยู่ข้างรั้วแตก อ๋อ
พี่ตีขวามือพี่
เมื่อกี้วิ่งอ๋อ
มีตัวนึงพี่เข้าไปขวามือ
ข้างรั้วเหรอ
ใช่ใช่ งั้นเดี๋ยวผมเข้าไปก่อนนะ
อยู่ข้างพี่เนี่ย
มันหายไปไหนวะ
อุ้ยเฮ้ยทำไมมัน ยิงมาถึงนี่เดี๋ยววะ
ขวามือพี่ ข้างกำแพง
เดี๋ยวดูให้
มันถอดประตูนี่ ถอด
ขวามือพี่ไม่มีนะ
หลังเปิด
ขวามือเนี่ยข้างกำแพงพี่เปา
อุ้ย
โอ้
โดนใน บุ๋งข้างบนยิงใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
หลังผมสอบดูหลัง
โดดลงมาแล้ว
ดูหลังเปิดแล้ว
พี่ผมเล่นตรงนี้ได้ผมเล่นตรงนี้ได้ไม่โดนระเบิดด้วย
เหมือนมันจะรู้จุดคุณนะอเวนิวมันเฮ้ยรถแตกเหรอรถพังแล้ว
รถใคร
รถคุณเปาเนี่ย มันยิงใส่รถ
ฮะ
เออ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมว่ามันมีตัวย้อนหลังแล้วมันยิงอัดรถ มันเก็บปืนไปด้วย
ข้างหลังมันแบกของตรงแล้ว
อยู่ไงตรงคุณเหรอเห็นแล้วเสื้อแดง
ไม่มันยิงศพ
เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
นี่บอสซ้ายมือ
ขวามือฮาซัดอะ
ที่มันช่วยบอสแล้วอ้าวบอสไปไหนวะ
ตายได้ไงวะ
อยู่ข้างหลังคุณนี่ไงบาเลตอะ
เฮียรถกูเหลือแต่ซากไปซะแล้ว
บาเลตอยู่ตรงไหนอะ
หน้าประตู ตายตายตายเรามาเก็ตบาเลตตาย
เกิดช้าเริ่มมีเกิดช้า
แต่โดแมนหน้าคุณมีศพหนึ่งมีบาเลตมีกระโปรงกระเป๋า
วิกกี้ตายแล้วเหรอวิกกี้
ตายแล้วครับ
เฮ้ยใครเอาปืนไปวะ
ที่ผม
เนี่ย
ถอดล็อกออกหมดแล้วนะไอ้ประตูซ้ายอ่ะ
อุตส่าห์เอามาโยนไว้
ผมเองพี่ พี่เอามาโยนใส่เตียงผมก็ว่าปืนใครวะ
เตียงพี่อยู่ตรงนั้น
ใส่กลับไม่ยัง
อ๋อ ผมพาไปเอาคืนพี่
ประเด็นเราเหรอ
มันยิงออกมามันยิงออกมา
แต่มันออกมาจากฝั่งซ้ายนะ
เนี่ยพี่ตี แถวนี้แหละหลังต้นไม้เนี่ยแหละ
เอาไป คืนคุณค่าให้ เหลืออยู่2 นัด2 นัดไปละ หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมเราสามารถเข้าไปในบ้านเขาได้ แล้วก็ยึดเขาได้ยึดเตียงเขาได้นะครับผมทำลายเตียงอะไรพวกเนี้ย ก็คือ raid สำเร็จนะฮะยึดธงได้ครับผม แล้วก็ระหว่างที่กำลังจะเก็บของนะครับผมก็มีผู้เล่นของเขาอยู่ครับผมก็เกิดเตียงเขาแหละปกติ แต่ก็มีคำพูดที่มันค่อนข้างจะรุนแรงนะฮะ ก็ได้ไปดูนะครับผม
เหมือนยังมะพี่ตี RPG หมดเลยใช่ไหมพี่
หมดแล้วให้โตไปหมด
ในบ้าน
ข้างบนมาข้างบนมาข้างบนเปิดได้
อ้าวข้างบนเปิดได้เหรอ
ผมเปิดได้ห้องนึงเปิดได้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 
ไปเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
มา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 
เข้าทางไหนอะ
เออขึ้นมาปกติเลย
ลูกปืนอย่างเดียวครับ
มันจะไปตันห้องสุดท้ายอยู่ดีไม่ใช่เหรอ
ไข่มาติดพอดี
เอ้ยใครได้เสียงมันบ้างอะไออัดเสียงมันหน่อยดิ
อัดไว้อยู่อัดไว้อยู่
เฮ้ยเตียงตรงนี้อันนึงนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งทุบดิทุบดิ
ที่เห็นไม่ทุบอ่ะ
ไม่มีขวาน
เหี้ยว่ะเฮ้ยเฮ้ยโดนด่าไอ้เหี้ยว่ะ
ฮะ มันบอกว่าอะไรครับ
ไม่ต้องไปฟังเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน เดี๋ยวค่อยไป request ที่หลัง
เสียง
เออ
พี่อัดไปแล้วพี่อัดไปแล้ว
มีเสียงผู้หญิงด้วย
เออบานาน่าคุมให้ด้วยนะผมจะดูข้างบน
ขอครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ดี
ไปโต้โต้ตรง
โดดเข้าไปได้เออไปเลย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 
เหลือแต่หอยก็ยิง
ไม่คุย
หน่อยว่าบานาน่าไม่เห็น
ไอ้เหี้ยมึงขายนานจังอ่ะลูกกะหรี่เฮ้ย
เฮ้ยเกินไป
อัดเสียงหน่อยอัดเสียงหน่อยอัดเสียงหน่อย
อัดคลิปก่อน
รอพ่อมึงตัดลิ้นเหรอแล้วอีดอกไอ้ควยสัตว์ไอ้เหี้ยสดานหมาลูกกะหรี่ควยกูได้อีกเยอะอ่ะพวกมึงมาดิควยสัตว์
อ่านละ
มีโลกเคอรี่
เอ้าไอ้เหี้ยไม่โยนระเบิดใส่ตัวเองเหรอ โยนระเบิดใส่ตัวเองเฉย
มันพูดมันเหมือนกับไม่เล่นเซิร์ฟนี้เลยว่ะ
บ้านเงียบผิดปกติ
เงียบเงียบ
บ้านปกติคุณบอลเริ่มไม่ปกติแล้วล่ะมีตัววิ่งเข้าหลังบ้านทางเลนิสาตัว
ขึ้นมาได้เลยวิ่งบนขึ้น
บ้านเลยเทียบเลย
ปิงปองโชว์
สวย
ใครอ่ะพี่
ไม่รู้ยังไม่ตายมันไอเนี้ย
อ๋อผู้ชาย
เฮ้ย
ผู้ชายยิงเลย
ในเกาะครับอยู่ในเกาะครับในเกาะที่พื้นครับ
อุ้ยเอาพ่อด้วย โหจัดคนหนุ่มคนนี้
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลครับ
เอาร้อยนัดไปเล่นทีครับ
ฮัลโหลครับ
เต็มเลยครับ
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขา
เด็กวัดเอาร้อยนัดไปเล่น
ไม่คุยไม่คุยไม่คุย
ไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อไม่
แล้วอ่ะ
ไม่รู้จะพูดที่อะไรแล้วตอบอย่างเงี้ย
มาว่าผมไขให้นะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย นี่มันพลังแห่งตู้เสื้อผ้าไอสัตว์ไอ้ ขอใส่ดีเถอะกิลลี่ขาวเนี่ยอยากใส่มานานละ
เฮ้ย
นอกบ้านมีตัวเหรอ
ไอ้ควายมึงโดนแล้วไงแค้นฝังหุ่น ถึงก็เดินอ้อมเลย
เปาไม่ต้องประตูนั้นไม่ต้อง
นี่มัน
หมดแล้วหมดแล้วชั้นนี้หมดแล้วไปชั้นสองกันเถอะ
อยากใครจะตัว
มาตรงไหนอีกตรงไหนอีก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คุณเปา